นี่ฮะ เก้าอี้ตัวใหม่ใช้ไรกว่าเดิมสีแดงแป๊ด
เอออินบ็อกมาว่ะ
นี่ครับรุ่น
อินบ็อกมาล่างว่ะ
เอา
สปอย
Auroza ครับ คนเดิมส่งไหมครับผมพี่สไปค์คนเดิมเพิ่มเติมคือเก้าอี้ครับผมวันนี้เพิ่มเติมเป็นเก้าอี้มา
โค้งเดียวกันเลย
ส่วนนี้เป็นไม้ครับไม้ที่พี่สไปค์เขาส่งมาให้ นี่ฮะนี่ฮะ นี่ก็เป็นพวก นี่นะครับพวกลำโพงกับตู้แอมที่เขาส่งมาให้ตู้อะไรไม่รู้ผมเรียกว่าตู้แอมเก้าอี้ตัวนี้มีลูกเล่นอะไรบ้างเหรอฮะ
ว่าทางนี้เราจะไหวปะ
ก็มีประมาณนี้ เริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกัน ปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอยู่ตรงนี้ฮะ มืดหน่อยนะครับ กล้องโทรศัพท์ทั้งนั้น นี่ฮะปืด ปืดอันนี้ก็เลื่อนลง เลื่อนลงไม่ได้ อันนี้แหละ ส่วนมือก็ นี่ฮะ มีที่ปรับตรงนี้นิดนึง ตืดขึ้นมาอย่างนี้ ปรับได้ตามใจชอบครับผม ว่าเราถนัดยังไง ผมถนัดให้มันอยู่ต่ำที่สุดก็ปรับประมาณนี้ ด้านนี้ก็เหมือนกันด้านนี้ผมปรับขึ้นสูงกว่าหน่อยให้มัน ค้ำแขนตอนกดคีย์บอร์ด อันนี้ก็จะเป็น เลื่อน พนักพิงหลังถ้าปรับมานี่ก็จะเลื่อนได้กึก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 ตัวนี้ก็จะล็อกไว้ไม่ให้ อะไรวะไม่ให้มัน ต่ำไป ว้าวบอกเลยว่าไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะได้อีกแล้วครับท่าน ส่วนด้านหลังเนี่ย จะมีแบตครับจะมี power bank แป๊บนึงนะ หาก่อน อยู่ไหนวะ เนี่ยไอหมาตัวนี้ก็นอนอยู่ตรงนี้ครับนอนอยู่ใต้ตีนนี่แหละ นอน มองมาแงะเดี๋ยวเอาทีเล็กมาให้ดูทีเล็ก ทีเล็กอยู่ไหนวะ ทีเล็กอยู่ไหนวะนี่ทีเล็กอยู่นี่มันยืนอยู่นี่ นี่ นะครับ มันก็จะอยู่อันนี้แหละ มองมาแงะตัวนี้นะฮะไล่กัดผมอยู่นี่แหละ ผมเอา power bank แป๊บ power bank มันจะทำให้ แป๊บนึงนะฮะ นี่มาละ โอเค นี่ฮะ power bank มันจะใส่ตรงนี้ครับผม ข้างหลังนี่ ซึบเข้าไปแล้วก็เอานี้เสียบ ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็ดันเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เปิด เนี่ยจะมีแสงไฟเว้ยโคตรแหลม ดูดิโคตรแหลม โคตรแหลมเลยแหลมเป็ดปะ ยังแหลมอะยังแหลมอะดูดิอีบู ว้าวได้หนังสักทีครับผม ตัวนี้ราคาก็ไม่แพงครับ 14,000 กว่าบาท บอกเลยว่ามีปัญญาซื้ออีกแน่นอน แล้วขอบคุณพี่สไปตี้ด้วยครับผมที่ส่งมาให้อีกแล้วผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาส่งมา ถ้าไปรษณีย์เขาไม่มาแจ้งเตือนผมก็ไม่ได้ไปเอาอ่ะเพราะพี่สไปตี้เขาไม่ได้บอกผมว่าเขาส่งเก้าอี้มาให้ เหนื่อยใจแต่ขอบคุณมากครับส่งมาอีกครับผมโต๊ะคอมก็ได้ครับต่อไป <laughs> ขอบคุณมากครับไปแล้ว